เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยศาสตราจารย์ ดรชูกิจ ลิมปิจำนง ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ร่วมกับกองทัพเรือ โดยพลเรือตรีกฤษ ขันธอุบล เจ้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือ ลงนามความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม การกำจัดน้ำทิ้งที่มีน้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำมันหล่อลื่นปนเปื้อน โดยการค้นหาและพัฒนาจุลินทรีย์ที่มีความสามารถในการย่อยสลายน้ำมันและสารประกอบน้ำมันปิโตรเลียม เพื่อใช้กำจัดน้ำเสียจากเรือและพื้นที่ของกองทัพเรือ สนับสนุนนโยบาย Green Navy ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของกองทัพเรือ
Green Navy นะครับคือเรือเราเนี่ยจะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับไม่สร้างมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อมเราจะเน้นใช้ในเทคโนโลยีทางชีวภาพนะครับเป็นตัวแก้ปัญหาปัจจุบันแล้วก็มีเทคโนโลยีที่เรานำเข้าจากต่างประเทศแต่ก็ต้องใช้งบประมาณจำนวนสูงแล้วก็ความเหมาะสมของตัวจุลินทรีย์ที่นำมาใช้เนี่ยที่ต่างประเทศเขาคิดมาให้เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมกับสภาวะแวดล้อมในประเทศเราก็เลยคิดว่าสวทชเนี่ยน่าจะเป็นผู้ที่จะช่วยให้เราเนี่ยหาว่าจุลินทรีย์ตัวใดที่มีความเหมาะสมที่สุดที่จะมาทำหน้าที่ในการกำจัดคราบน้ำมันเหล่านี้ออกไปก็เป็นที่มาของการหาความร่วมมือกับสวทชตรงนี้ครับ
วันนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราทำในเรื่องของ Green Technology ก็คือน้ำมันที่บางทีเรือปล่อยออกมานะครับเราร่วมมือกันในการทำไงจะกำจัดน้ำมันได้เป็นด่านแรกเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่หน่วยวิจัยเองต้องทำงานอย่างใกล้ชิดกับหน่วยใช้ดังนั้น เอ็ม โอ ยู เนี่ยเป็นหมุดหมายที่ดีว่าเราจะทำงานร่วมกันไม่ใช่เพียงแค่รับโจทย์มาแต่จะไปทำงานอย่างใกล้ชิดแล้วก็งานวิจัยไปลงดูว่ากองทัพเรือใช้แล้วเป็นเช่นไรต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนก็นักวิจัยก็ฝังตัวอยู่กับทางกองทัพเรือในการดูแลการใช้ประโยชน์ตรงนั้น
โดยในช่วงที่ผ่านมา ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือ ไบโอเทค สวทช ได้ดำเนินการวิจัยเพื่อค้นหาและคัดแยกเชื้อจุลินทรีย์ที่มีความสามารถในการย่อยสลายน้ำมันและสารประกอบน้ำมันปิโตรเลียม ซึ่งกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือได้ให้ทีมวิจัยเข้าไปเก็บตัวอย่างน้ำที่มีการปนเปื้อนของคราบน้ำมันจากห้องเครื่องบนเรือรบพร้อมเก็บตัวอย่างตะกอนและดินจากพื้นที่ต่างๆของกองทัพเรือนำมาทดลองคัดแยกเชื้อจุลินทรีย์ซึ่งดอกเตอร์วีรวัฒน์แช่มปรีดานักวิจัยไบโอเทคเผยข้อมูลว่า
เริ่มต้นเนี่ยพอเราได้รับโจทย์ไปจากกองทัพเรือว่าสนใจที่จะเอาเทคโนโลยีชีวภาพนะครับไปแก้ปัญหาเรื่องคราบน้ำมันปนเปื้อนบนเรือนะครับเราก็ไปเก็บตัวอย่างน้ำทิ้งดินนะครับเพื่อเอามาแยกจุลินทรีย์ที่มีความสามารถในการย่อยสลายน้ำมันแล้วก็มีความสามารถในการย่อยสลายสารที่เป็นองค์ประกอบของน้ำมันด้วยนะครับซึ่งก็มีการแยกจุลินทรีย์ออกมาแล้วก็ไปศึกษานะครับว่ามันเป็นจุลินทรีย์อะไรก็มีประมาณสิบตัวนะครับที่มีประสิทธิภาพในการย่อยน้ำมันแล้วก็ชื่อพวกนี้ก็คือมีความปลอดภัยนะครับก็จะมาต่อยอดในโครงการนี้นะครับ
นอกจากนี้ ไบโอเทค สวทช ยังมีหลายผลงานวิจัย และการพัฒนาเทคโนโลยีการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมในด้านต่างๆ มีผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่สามารถนำมาต่อยอดตามนโยบาย Green Navy ของกองทัพเรือ
เราก็จะมีการพัฒนาสารลดแรงตึงผิวก็คือสารซักล้างก็จะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าเมล biosurfactant เป็นสารลดแรงตึงผิวชีวภาพที่ผลิตมาจากยีสต์ซึ่งยีสต์ก็มาจากทางจุลินทรีย์ของไบโอเทคที่เอาไปเพิ่มความสามารถในการทำความสะอาดคราบน้ำมันแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเมสกรีนนะครับเมทิลเอสเทอร์ซัลโฟเนตคือสังเคราะห์มาจากน้ำมันพืชใช้แล้ว หรือว่ากรดไขมัน สามารถจะเอามาประยุกต์ใช้ได้นะครับในการไปทำความสะอาดคราบน้ำมัน ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ชื่อว่า Tidy Bio Plus ก็เป็นสูตรผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ที่ทำผสมสูตรมาเรียบร้อยนะครับที่จะสามารถเอาไปใช้ย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำเสีย อันนี้ก็จะเป็นงานที่เราคิดว่าเราจะมาเป็นฐานแหละครับที่เราจะไปต่อยอดกับทางกองทัพเรือครับ
ความร่วมมือระหว่างกองทัพเรือ โดยกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือ และ สวทช นับเป็นก้าวสำคัญในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีชีวภาพ เพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม ตอบโจทย์ เอส แอนด์ ที Implementation for Sustainable Thailand แผนกลยุทธ์ของ สวทช มีเป้าหมายในการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อประเทศไทยที่ยั่งยืน
ความร่วมมือระหว่างกองทัพเรือกับทางสวทชนะครับคงไม่สิ้นสุดแค่เรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำมันปนเปื้อนเรายังมีอีกหลายๆโจทย์นะครับที่อยากจะได้สวทชมาช่วยแก้ปัญหาขีดความสามารถที่สวทชมีเนี่ยผมมั่นใจว่าทางสวทชเนี่ยจะเป็นองค์กรที่สามารถช่วยงานเราได้อย่างดีที่สุดครับ
เป้าหมายสำคัญของความร่วมมือนะครับก็คือเพื่อให้วิทยาศาสตร์วิจัยของประเทศเนี่ยถูกเอาไปใช้โดยโจทย์ของผู้ที่จะได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะครับ